สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะให้เด่นอยู่ที่เก้านะคะ แต่ก็เจาะไม่เข้านะคะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็จะเข้าชุดวิ่งนะคะ หกสาม นะคะ หกสามสามหก นะคะ ก็จะเข้านะคะสำหรับสปป.ลาวนะคะ จะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ เข้าตัวชุดเจาะเลยนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะให้เด่นอยู่ที่สามนะคะ วิ่งเก้าแล้วก็วิ่งแปดนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สามนะคะ สามก็จะให้ สามศูนย์ สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามห้า แล้วก็สามเจ็ดนะคะ ส่วนเก้านะคะ เก้าก็จะให้เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็เก้าหกนะคะ ส่วนแปดนะคะ แปดก็จะให้ แปดศูนย์ แปดสี่ แปดสอง แล้วก็แปดหกนะคะ มาดูตัวที่แอดชอบนะคะ แอดชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ สามนะคะ สามแอดก็จะชอบ ชอบสามห้านะคะ กับสามศูนย์นะคะ เก้านะคะ ก็จะชอบเก้าสอง กับเก้าหกนะคะ ส่วนแปดนะคะ แปดแอดก็จะชอบ แปดหก แปดหกกับแปดศูนย์นะคะ สามนะคะ สามสอง สามสองกับสามเจ็ดเป็นตัวกันนะคะ เก้าศูนย์กับเก้าสี่ก็เป็นตัวกันนะคะ ส่วนแปดนะคะ แปดก็จะให้แปดสี่กับแปดสองนะคะ เป็นตัวกันนะคะ ใครที่ชอบตามแอดก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ มาดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ล เบิ้ลก็จะให้สามสาม เก้าเก้า แล้วก็แปดแปดนะคะ ส่วนชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวก็จะเจาะให้ ห้าสามศูนย์ ศูนย์เก้าสอง ศูนย์แปดหก แล้วก็สองเก้าหกนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงเฮงปังปังนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ